ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War นะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมมาหามอยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรี ไอ ดี ช่วงนี้นะครับ ที่ว่าผมผมบอกไว้เมื่อต้นคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมรีแบบ อ่า รีได้เพชรมืดนะฮะ แล้วก็ผ่านไป สองสาม วันเนี่ยก็มารีเล่นๆนะครับ ได้เพชรหน้าแสงตอนประมาณตีสองนะครับ อ่า ผมรีแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเราก็เล่นตามที่แบบนึงนะผมย้ายนี่ก่อน อ่ะ เล่นตามที่ตัวเกม อัดคลิปพี่อัดคลิป อัดคลิปลงช่อง ตัวเกมก็เล่นไปช่วงต้นเกมครับ เล่นไปตามที่ตัวเกมมันให้มานะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเพื่อนๆ อ่า มันถึงจะได้เปิดแสงมืดหนึ่งอัน แต่ผมจะบอกนะครับว่ามัน มันเปิดได้แบบไหนนะครับ เอาเพชรมาจากไหน มันจบตรงนี้ไปก่อนนะฮะ <coughs> วิธีก็คือเราต้องเล่นให้มันจบแมปแรกนะครับ พอจบแมปแรกเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า มันจะมี quest arena นะครับ เราก็ใช้การตี arena นะครับ โดยการกดออกกดเข้านะครับ ให้มันให้แต้มมันครบ ให้ให้ไออะไรนะ ลูกโอ๊กอะฮะ มันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จะได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะมีเพชรมาอีกหนึ่งใบ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เราลองเล่นไปตามเนื้อเรื่องไปก่อน ขายไปหมดแล้วนะเพื่อนๆ ช่วงนี้คือได้ผมได้แสงมืดเยอะมากเลยนะครับ แต่มันไม่ได้มาใน ไอ ดี เดียวกันไง <laughs> มันมาแบบแยกๆกันนะครับ โอ้โห ถ้ามารวมกันหมดนี่น่าจะประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะฮะถ้าใครอยู่แนวหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยจะเห็นชื่อผมบ่อยนะครับ อะไรมอยๆเนี่ยได้แสงมืดบ่อยนะ <laughs> นี่ก็ทำงานอยู่ด้วยนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะอ่า มาดูกันนะใช้เวลานานหรือเปล่านะ ก็แต่เราต้องสมัครเมลใหม่นะเพื่อนๆต้องแบบสมัคร ไอ ดี ใหม่เลยนะ แบบว่าไม่ถ้าเรารีรีกับ ไอ ดี เก่าที่มันเราเคยเชื่อมเมลไว้แล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ สองร้อย เพชรนะครับ อันนี้ผมเป็นการสมัคร ไอ ดี ใหม่เลยนะครับ สมัครเมลอะไรใหม่แล้วก็กดเข้ามาสมัคร ส่วนใครจะรีขายเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่แนะนำสำหรับคนรีขายแล้วกัน เพราะคนรีขายเป็นหลักเนี่ยเขาจะมีวิธีการทำของเขาเนาะ เราก็ไม่อยากจะพูดว่าแบบเออเขาใช้โปรแกรมอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าเขาไงนะครับ ก็อันนี้เหมาะกับคนสามารถอยากรีเล่นเองมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการที่ตั้ง ไอ ดี ไปแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมที่ผมผมเล่นเบื่อผมขายก็ขายได้นะเพื่อนๆเพราะว่าผมก็จะบอกแหละว่าเออผมรีเองนะ นะผมผมรีแสงมืดเนี่ยผมรีมาเองนะครับเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมก็ก็ขายพอได้ค่ากาแฟครับเพื่อน ร้อยหนึ่ง <laughs> ร้อยห้าสิบสองร้อยประมาณนี้ผมก็ขายอยู่แค่นี้ครับขายไม่แพงผมเล่นเบื่อผมก็ขายเนาะถ้าเกิดทำทีมฟาร์มครบๆแบบ rune อย่างอย่างล่าสุดที่ผมขายไปจะเป็นพัดมืดกับ อ่าไม่ใช่พัดมืดสิติดปากเลยละ แบบมืดนะครับผมซื้ออ่าซื้อแบบมืดมานะครับในราคาสี่ร้อยมั้งแล้วผมก็เปิดได้ล่มมืดนะครับผมก็ขายไปแล้วก็ฟาร์ม rune ประมาณ เดือนหนึ่งอ่ะเพื่อนเดือนกว่าๆเอ้ยไม่ถึงเดือนนี่ประมาณประมาณเดือนหนึ่งอ่ะนะผมขายไปในราคา สามพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าอันนั้นมันมันมี rune ด้วยครับเพื่อนๆมันมันคอนเทนต์มันจบหมดเลยอ่ะ ฟาร์มหมดทำทีมจบ ทุกอันเลยแล้วก็ อาร์ ที เอ ก็อยู่ประมาณสามเงินอ่ะสามเงินไปยันหนึ่งทองอ่ะคือขึ้นไปแตะหนึ่งขึ้นไปแตะสองทองแล้วแล้วก็ drop ลงมาเพื่อนๆ drop ลงมาจบอยู่ที่สามเงินครับ คือเหมือนตอนตอนใกล้จะจบเรา เรายื้อไงเราแบบว่ามีความโลภมากว่าเออเราอยากจะได้สองทองซึ่งจริงๆมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยืนหนึ่งทองเนี่ยยังลำบากเลยเพื่อนๆแต่ว่าไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับ หลังจากที่เรามีความคิดแบบนั้นเราก็พยายามทำทีมรับแทนนะฮะซึ่งตอนแรกเราเล่นทีมศาสตร์ใช่ไหมพอเราเล่นทีมรับแทนก็ เละเทะเลยครับตอนนั้นนะครับ บวกรูนไปหมดมั่วไปหมดเลยนะครับตัวเร่งที่เคยมีแบบเร่งเยอะๆก็ มีมีเหลือตัวเร่งแค่ตัวเดียวนะครับกลายเป็นว่าทีมศาสตร์ก็ศาสตร์ไม่สุดแล้วก็รับก็รับไม่ไหวสุดท้ายก็ ตกมาอยู่สามเงินนะครับรอบนั้นโมโหก็เลยขายไปเลยนะครับขายไป สามพันห้าร้อย นะครับ แต่มันมีรูนด้วยไงเพื่อนๆล่มลมสปีดเกือบสองร้อยอ่ะ ทำคลิปลง YouTube <laughs> ก็ เอ ก็ก็เลยจบอยู่ที่สามเงินนะเพื่อนๆแต่ว่าขายไป สามพันห้าร้อย ก็ได้กำไรอยู่นะครับเติมไปนิดหน่อยนะพูดเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเมียด่า ใครจะจบแล้วนะฮะใครจะได้เปิดสปอร์ตแล้ว ใครที่แบบว่าอ่าอยากซื้อไอดีแสงมืดมาลองเล่นก็ในตลาดในเพจนะครับเยอะแยะเลยนะลองไปดูในในเพจนะครับเพจซื้อขายของซัมมอนอะไรเงี้ยแต่ก็ความเสี่ยงก็ ต้องน้อมรับให้ได้แล้วกันเนาะเพราะว่า <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันมันมาจากไหน ดีสุดก็คือรีเองนั่นแหละเพื่อนๆนะครับแต่อย่างว่าแหละนะครับบางคนมันมันไม่เหมือนกันไง เนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเอออยากซื้อบ้านโตอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมผมไม่ไม่ค่อยสันทัดเรื่อง การเล่นบ้านโตสักเท่าไหร่นะ อ่าเรียบร้อย
ถ้าถ้าตัวสี่สี่พันเจ็ดลูกค้าจะได้แรมแปดรอมสองห้าหก แต่ถ้าสามพันเก้าจะได้แรมหกรอมแปด
เร็ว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 
อันนี้แรมแปดรอมสองร้อยห้าสิบ
มานะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็รับของกิจกรรม รับของกิจกรรม นี้ก่อนนะครับ อ่ะ เราต้องรับตรงนี้นะครับแล้วก็รับตรงนี้กลับมารับตรงนี้รอบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะฮะสองร้อยเพชรอ่า นี่เราจะมีตรงนี้ประมาณ เท่าไหร่ละ อ่าสองร้อยยี่สิบเพชรแล้วนะครับเราก็ อันนี้เป็นตัวไอจอพับ นะฮะมันก็เลยหน้าจอจะแปลกๆหน่อยนะ อ่ะ ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับมันจะมีของรางวัลให้ นิดหน่อยนะฮะ อ่ามาแล้วนะฮะนี่นะ ก็รับนี่ฮะร้อยเพชรเพื่อนๆมันจะมีสกอร์ส้มให้ด้วยนะฮะ มาแล้วนะครับ นี่แล้วก็เข้ามารับตรงนี้ฮะนี่ นี่ สองร้อยเพชรนะครับ อ่ะนี่ครบแล้วห้าร้อย ห้าร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ซื้อตรงนี้เพื่อนๆนี่ มาซื้อนี่เลยนะครับ ทีนี้ มาถึงกิจกรรมไอ้ลูกลูกกวาดลูกไม่ใช่ลูกกวาดเดี๋ยวมันมันเป็นอะไรนะลูกโอ๊กอ่าลูกโอ๊กเวทมนต์นะ มันก็จะ เนี่ยเพื่อนสามตอนนี้เรามีสามสิบสองเนาะคือเราตี เนี่ยตี arena ทุกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้หกคะแนนใช่ไหมเพื่อนๆตอนนี้เรามีสามสิบแล้วเราขาดอีกเก้าสิบเพราะฉะนั้นเราก็ไปตีตรงนี้เลยนะครับ กดที่ arena นะ อ่า นี่ เราตีให้ชนะก่อนนะครับ ภารกิจ มาดูกันนะครับว่าแสงมืดเราจะผ่าไหมฮะ เฮ้ย ผ่าโชว์ห้าดาวแสงมืดไปทีนะ แล้วก็จะมีสกอร์ส้มนะครับ มีเหลือประมาณสักตามสามสิบกว่าใบนะ ให้เพื่อนๆแบบลุ้นกันนะฮะ ว่าแบบเผื่อได้ห้าดาวนะฮะ เสือลงเสือลมนะฮะ ลมฟงลมไฟ โทเทมไฟอะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้เองเราก็สามารถไปแบ่งปันคนอื่นเล่นได้นะ ถ้าเป็นพวกที่แบบห้าดาวที่มีประโยชน์ในช่วงแรกๆนะ เราอย่าเพิ่งเปิดนะครับ เราเปิดทีเดียวพร้อมกันนะ เนี่ยแค่นี้เพื่อนๆเข้ามากดออกฮะ <laughs> และเดจาวูครับทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ กดเข้านะครับ คือเวลาเรากดเข้าอะครับ มันทุกๆการการใช้ปีกครับ มันจะใช้ไปประมาณเอ่อหกมันจะได้หกหกหกลูกโอ๊ตครับ แล้วมันเราต้องใช้ร้อยยี่สิบไงนะครับ ก็จะเฉลี่ยก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบครั้งประมาณนี้ครับ เนี่ยเราก็กดเข้ากดออกนี้ไปเรื่อยๆเพื่อนๆ นี่ ตอนผมรีได้พัดมืดผมก็เล่นเล่นไปต่อนะครับ เล่นไปต่อนิดนึงนะฮะเพื่อลองดูว่าแบบเออมีโอกาสได้ห้าดาวแบบเบิ้ลสองตัวไหมอะไรเงี้ยถ้าได้ก็จะเล่นต่อนะครับ แต่ทีนี้คือไม่ได้นะฮะแล้วตอนที่ดีได้แพนด้าแสงก็เหมือนกันนะครับ ผมก็เล่นต่อไปอีกนิดนึงนะครับคือคือได้ห้าดาวนะเพื่อนๆคือได้ตัวที่มาแบบมันจะทำให้ไอดีไปต่อได้นั่นแหละ แต่ว่า เราก็ เราก็ไม่ได้เล่นต่อไงเพราะว่ามันมันยังไม่ถูกใจเนาะเพราะว่าผมมีมีเสือมืดอยู่นะฮะ ทีนี้พอเรามีเสือมืดอยู่แล้วก็เออโอเค กลับมาเล่นเสือมืดตั้งใจเล่นเสือมืดดีกว่านะไอดีหลักผมตอนนี้นะไอดีหลักตอนนี้ผมเป็นเสือมืดนะฮะ ก็ วันที่น้อยๆเพื่อนๆประมาณสองวันที่แล้วเนี่ยเปิดได้เสือลมนะครับก็โอ้โห ถูกใจเลยคือผมเป็นคนชอบเสืออยู่แล้วนะชอบเสือนะครับเก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับมีรูนใส่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าชอบเสือ ขอแค่เสือมานะธาตุอะไรก็ได้นะครับผมดีใจหมดนะ เอาจริงผมดีใจมากกว่าได้พวกแสงมืดบางตัวที่แบบผมผมไม่เล่นมันจะมีแบบมันจะมีแหละนะครับม่อนแสงมืดที่แบบเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยที่แบบเราแบบเออมันคงไม่ได้ใช้อ่ะนะฮะผมผมเอาจริงผมดีใจมากกว่าอีกนะ ถ้าได้ตระกูลเสือนะโดยเฉพาะเสือลมเนี่ยผมผมมันมันคอมโบกับเสือมืดพอดีไง กอแตกหมู่อย่างเงี้ยเสือมืดก็ ตีหมู่แล้วก็ลดเกรดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันบนคอมโบได้แบบ สวยหรูเลยนะเพื่อนๆสวยหรูสวยหรูเลยนะ ครบอย่างเนี้ย โอ้ร้อยสามสิบแล้วเพื่อนๆครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วครบแล้วครบแล้วนี่ไงเพื่อนๆอ่ะ พอเรารับครบแล้วใช่ไหมครับมาเราก็ไป รับของรางวัลนะครับ อ่ะ ต่อไปเราก็ไล่เวทมนต์ก่อนนะครับไปแนวประจำผมเลยหนึ่งหนึ่งแปดนะฮะ ขอ ห้า ดาว หน่อย จ้า อ่ะ มาเราไล่คาถาแล้วเพื่อนๆไปเราจะเปิดแสงมืดก่อนเลยนะครับไอ้โหเพื่อนๆผ่าด้วยเป็นไงเพื่อนๆผ่าด้วยห้าดาวไหมโอ้โหผัวมืดแม่งเอ้ยโอ้โห ทำไมต้องได้ผัวมืดด้วยอ่ะ โอ้โหเพื่อนๆ เนี่ยมันอย่างนี้แหละนะฮะ แค่เห็นฟ้าผ่าแล้วก็ดีใจแล้วนะฮะ โอ้ทำไมได้ผัวมืดอ่ะ ตัวแบบอืม <laughs> นี่เราเปิดไปขำๆนะครับ ห้าดาว โอเคนะครับก็ ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ จบคลิปไปด้วย แสงมืดนะครับนี่เลย แสงมืดตัวที่ <laughs> ตัวที่แบบไม่รู้จะไปต่อยังไงนะ ตัวมันดีแหละครับแต่ว่ามันก็ ไม่น่าเหมาะกับเรานะนี่เราต้องการห้าดาวเท่านั้นนะแหมก็จะประมาณนี้นะครับการรีหาแสงมืดของผมนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย